บรรยายมาด้วยเปล่า อะไรครับเนี่ย หอม ไม่หอมแก้มคนถ่ายได้ไหม อะไรอะ ข้าวจี่
กินเถอะ
ข้าวจี่ฮะ ชิมอันไหนอ่ะ อันไหนหอมกว่ากันเนี่ย แก้มเปล่า หอมเลยนะ ทำไม เอามาให้ชิมไหมเนี่ย ทำเองเหรอ
อืม เปิดจัดการนี่ เปิดไปเข้ากล้องไป
นุ่มอยู่นะ หอม หอม ข้าวเหนียวเช้ามา
ข้าวจี่ ข้าวเหนียวเช้าอะไร
เอามาปั้นยามเย็นมา
เออ
แล้วเอามาจี่ อร่อยนะ แซ่บง่ายทำกินเองบายที่บ้าน